มื้อนี้ก็มาเคลียร์ของในตู้เย็นอีกจักรอบก่อน มื้อนี้ก็มีปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาอิหยังปลากัดบ่แม่นปลากัดปลามัดบ้านเราเอิ้นปลามัด หลังจากละลายน้ำแข็งแล้วก็มาล้างจักหน่อย มันพวกปลามัดนี่แหละเอิ้นบ้านเราเอิ้นปลามัด อันนี้จักมาใส่ดอกเห็นในตู้ จักไผเอามาไว้แต่ยามใด เดี๋ยวสิมาออม แบบหมกเขาเจ้าหมกนะ เดี๋ยวสิออกอ่อมจักหน่อย พริกกระเทียมตะไคร้ ตำพอหยาบๆก็พอเครื่องอ่อมเครื่องหมก หอมแดงใส่ไปนำ เอาพอแตกๆนี่ ใบบักหูด ใส่เครื่องลงไป ใส่น้ำ จักหน่อยพอเอาเจาะพอมันมีน้ำ ได้จ้ำจักหน่อย มีมะเขือเทศ มีหยังใส่ให้เบิด <laughs> ปกติเขาก็บ่ใส่ก็ดอกแต่ว่าเห็นมันมีก็เลยเอามาใส่ซื่อ ตำแจ่ว แจ่วบักม่วง แจ่วถ้วยเก่าเรานี่แหละเอามา ตำใหม่ มาปรุงใหม่ ตำใส่บักม่วงน้อย เป็นอันเสร็จแจ่วเรา เราก็ปรุงอ่อมปรุงหมกเรา ใส่เกลือชูรส พวกซอสพวก น้ำปลาร้านี่แหละ ลูกโดดจักหน่อย พอได้กัด ใบกะเพราใส่จักหน่อย พอมีกลิ่นหอม จริงๆเขาใส่ผักอีตู่กันเดะแต่ว่า อันนี้ใส่ใบกะเพราเอา เรียบร้อย แจ่วปลาแดกบักม่วงเฮา ก็สิเฮ็ดแบบมีน้ำจักหน่อย มักน้ำนะ พอได้จ้ำ สิว่าอ่อมว่าหมกก็ได้ ใกล้ๆ กัน อันนี้น้ำซุปกุ้งซื่อๆ ดอก พอได้ซด แต่มื้อเช้าพุ้นนะตัวนี้ ก็แซ่บแบบอาหารพื้นบ้านเฮานี่แหละ พอแล้วอยู่